สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง FLOOKGY gamer หลังจากที่ผมได้เปลี่ยนจากช่องฟุกฟุกอ่ะ ผมก็ได้เปลี่ยนเป็นฟุกกี้ดีกว่า น่าจะโอเคกว่า วันนี้เสียงผมอาจจะเบาไปบ้างนะ เพราะว่า ผมไม่ค่อยอยากเสียงดังเพราะอยู่ในบ้าน แล้วที่แล้วเราอยู่นอกบ้านกัน อ่าเราไปเล่นกันเลยเกม ที่ผมจะมาเล่นวันนี้เป็นเกม Payback ภาคสองนะ และซึ่งด่านที่ผมจะเล่นเนี่ยก็จะเป็น ด่าน costume คอสน่าจะเป็น costume นะ ซึ่งดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า เราสามารถ เล่นด่านไหนก็ได้เล่นแบบไหนก็ได้ ผมจะเล่นไปแบบนี้แล้วกันเงินน้อย แล้วก็ ห้าสิบคนนะภายในระยะเวลา สามนาที ปรับอาวุธให้เต็มที่ วันนี้เสียงผมมันจะเบาไปบ้างนะ ซึ่งถ้าผมพูดว่าเสียงเบาไปแล้วก็ขอโทษด้วย อ่ะ ไปเล่นกันเลย ซึ่งวิธีการเล่นของผมเนี่ย ผมจะไปเอาเฮลิคอปเตอร์ ที่ศาลากลางซึ่งเดินมาตรงนี้ เพื่อทำการอะไรอะช่วยเหลือ โอ้โหดูจากลักษณะแล้ว เพื่อนน่าจะนำไปก่อนนะแป๊บนึง ขับเฮลิคอปเตอร์ มันนำเราไปก่อนแล้วจริงด้วย ไปตรงนี้ โอ้โห ปล่อยให้หมด ห้าสี่สามสอง หนึ่งศูนย์อ่ะ ทิ้งระเบิด ต่ำ ทิ้งระเบิด ต่ำ เราจะทิ้งระเบิดเพื่อช่วยเหลือเพื่อนข้างล่าง และเราก็จะฆ่าเพื่อนไปในตัว เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างว่ามันเป็นยังไง โอ้ยสถานการณ์มันแย่มาก เดี๋ยวผมจะลงไปช่วยเพื่อนละ เด้งทำการยิง เอา อยู่ดีๆก็ตายโอเคไหนๆก็ตายแล้ว วางแนว กำแพงปืนแล้วกัน วันนี้ผมอาจจะอัดคลิปเร็วไปหน่อยนึงนะ เพราะว่า เดี๋ยวคนสงสัยว่าผมทำอะไร พอดีผมไม่มีห้องสำหรับอัดคลิปมันก็เลย จะยุ่งยากนิดนึง <laughs> เกือบยิงเพื่อนตาย โอ้ย โห เราแค่จะชนะแล้วเพื่อนเราตอนนี้เรานำมาสามสิบสอง ยิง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  เฮ้ยมันไม่ โอ้ยต้องมาตั้งปืนใหม่อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ตะลุมบอลกันแล้ว อะไรวะเนี่ย ติดรถคนตำรวจ เร็วเร็วเร็วจะหมดเวลาแล้ว หนึ่ง เย้ชนะ ดีใจ ก็วันนี้ก็จบปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ ก็ถ้ายังไง อยากให้ผมเล่นอีกก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย แล้วก็ถ้า ยังไงอ่ะ ถ้าแบบยังไงอ่ะอยากให้ผมเล่นเกมอื่นก็คอมเมนต์ใต้ด้านล่างคลิปนี้นะ แล้วก็ ยังไงดี วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะวันเนี้ย ก็เล่นแค่นี้แล้วกันเนาะเพราะว่า ผมรีบเอาคลิปลง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย ยิงกัน ยิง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 โอ้ไม่รู้จะยิงใครละ บ๊ายบาย